นะโมตัสสะมะกุวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะมะกุวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรรนังกัดฉามิธรรมมังสรรนังกัดฉามิสังขังสรรนังกัดฉามิทุติยมผีผู้ทังสรรนังกัดฉามีทุติยมผีธรรมมังสรรนังกัดฉามิทุติยมผีสังขังสรรนังกัดฉามิตติยมผีผู้ทัง สรรนังกัจฌามิตัดทียมมิธรรมังสรรนังกัจฌามิตัดทียมมิสังขังสรรนังกัจฌามิสัมปจิตฌามินาสังสิโมอนพระมารยามหาเทวาสเพยคภาพไรยันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภพะพวันตุเมมิเตภาหูหาติพุทธามาอุณโมพุทธายะเวรเทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทา,าสีวิรทา,าสาวิระอิทิโยอันพุทธัสะ มานีมามาทพธัสสวาหอมสัมปชิชามิเพ่งเพ่งบาบาฮาฮาเลือนสัมปชิชามินาสังสิมนรัมมาจจมหาเทวาสเพยค้าปรายันติ ประมาจมหาหะเทวาอภิลาภพาภวันตุเมมหาุญโยมหาลาภูะวันตุเมมิเตพาหุหาติโพธมามะอาหุนะโมพุทธายะเวรธิโยววรโคนายังวิระหิงสาววราทาสิวิราทาสาวิระอิติโยโพธัสสะมานิม,มาะโพธัสะ สวามสัมบัติชามิเพ่งเพ่งบ่บ่เลือล่อนสัมบัติชามินาสังสิมวนพระมาจมหาเทวาสเิยคาาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิลาภพาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภุพวันตุเมี มิเตภาหุหติโหตมะอาอุนะโมพุทธายะเวรศิโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรดาสีวิรดาสาวิระติโยพุทธัสสะมานิมามะโหทัสสะสวะหุมสัมปิชามิเพ่งเพ่งบาบาฮาฮาเลเ สมบติชมินสังสิโมวันพระม,มาจมหาเทวาสเพยาอปรายันติพระม,มาจมหาเทวาอภิลาภะาพ,าพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภูพวันตุเมมิเตภะหหะทิโพธามาอุนะโมพุธายะ เวรธิโยววรโคณายังวิระหิงสาวิระทาสิวิรทาสาวิระอิโยอพุทธัสสะมานีมหามพุทธัสสะสวะหูมสัมปชชามิเพ่งเพ่งภาภะเลือนสัมปชชามินาสังสิมุน ประม,มาจะมหาเทวาสเพยาคาปรายันติประม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภะวันตุเมมิเตภาหหติพุทธามาอุณโมพุทธายะเวรเทโยวิรวรโคนายังวิระหิงสาวิรทาศีวิรทาศา,าวิระอิติโอัน พุทธัสสะมานีมามพุทธัสสะสวาโฮมสัมปจิชามิเห่งเพ่งอาบาเลือนสัมปจิชามินาสังสิโมนพระมาจะมาเทวาสเพยคภาปรยันติ พระม,ม,มหายมหเทวาะภิลาภพาภพวันตุเมมาปุญโยม,มาลาโพภวันตุเมมิเตพาหะติโพธามาอุนะโมพุทธายะเวรเทโยวิวรโคณายังวิระหิงสาวิรทา,าวิเวรทาศา,าวิระอิจิโยนโพทัสสานิมหะโพทัสสะ สวามีสมบูดิชามีเฮงเฮงวาวาเลื่อนสมบูร si ิชามินาสังสิโมอันพระมารยาทิวาสเพยักขะปรายันต oh, ิพระมารยาทิวาพิลาภาพรวันตูเมมาปุญญโอมหาลาโพพรวันตุเม มิเตภาหุหาทิพุทธมะอุนโมพุทธายะเวระธิโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิระตาสีวิระตาสาวิระปิโยอันโคตัสสะมมานิมาพุทัสสสวาหุมสัมปติชามิเพ่งเพ่งว่าว่าเลือน สามปจิชามินสังสิโมวระม,มาจมหาเทวาสเพยคพระรยันติประม,มาจมหาเทวาอภิลาภาพะวันตุเม,มหาปุญโยมาลาภภพาวันตุเมมิเตพาหหะติโพธมาอ,าอุนะโมพุทธายะ วิระเทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาซีวิระตาสาวิระอิติโยัุโหัสสะมานีมหโหตัสสะสวะโอมสัมปจิชามิเพงเพงพาภาหาหาเลือนสัมปจิชามิ นาสังสิโมวันพระมาจมหาเทวาสเพยคภาพรายันติพระมาจมหาเทวาอภิลาภพาภวันตุเมมหาปุญโยมาลาโพภวันตุเมมมิเตพาหาุหะติพุทธะมาอุนะโมพุทธายะ เวริโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรัาิีวิรัาิสาวิระอิโยโพ้ทัสสะมณีมามาผู้ทัสสะสวาหมสัมัติชามิเพงเพงบาบาหาเลื่อนสามปติชามินาสังสิมน พระม,มาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรม,มาจมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภาพวันตุเมมิเตพาหุาติพุทธม้าอุนโมพุทธายัน เวรทิโยวิรโคนะยังวิรหิงสาวิรดาสีวิรดาสาวิรอิโยอันโอทัสสะมานิมามาโอทัสสะสวโฮมสัมบจิชมิแห่งแห่งบาบาหลือเลือนสัมบจิชมินาสังสิโมณ พรมมาจมมหเทวาสเพยคอปรายันติพระรมมาจมมหเทวาอภิลาภาภวันจุเมมหาปุญโยมหาลาภรภวันจุมมมิเตพาหูหติโพธามาอุนโมพุทธายะเวรเทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาาวิระอิติโยน พวทัศสมมานีมามมหพุทัศสะสวะโฮมสัมปติชามิเพ่งเพ่งบาบาเลเล